เปิดวิธีไล่ ผีกำเนิดผีแนน ต้นเหตุทารกร้องไห้ไม่หยุดในตำราวชิรญาณเมื่อหนึ่งร้อยกว่าปีก่อน ภาพ ประกอบเนื้อหา ผีกำเนิดผีแนน ต้นเหตุทารกร้องไห้ไม่หยุดกับวิธีปัดเป่าในตำราวชิรญาณ ผีกำเนิดผีแนนเป็นความเชื่อของคนโบราณเกี่ยวกับอำนาจลึกลับหรือ ผี ที่ทำให้เด็กทารกร้องไห้ไม่หยุดทั้งกลางวันกลางคืน ซึ่งคำว่าแนนก็แปลว่ากำเนิดหรือเกิดทั้งผีกำเนิดกับผีแนนจึงเป็นผีเดียวกัน เพียงแต่เรียกชื่อต่างกันเท่านั้น วชิรญาณฉบับธันวาคมรศ หนึ่งร้อยสิบห้า พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ให้รายละเอียดว่าไม่รู้ผีกำเนิดหรือผีแนนหน้าตาเป็นอย่างไร ทราบเพียงมันชอบมาเข้าสิงเด็กแล้วทำให้เด็กร้องไห้ดังว่า ซึ่งว่าผีแนนผีกำเนิดจำเพราะเป็นแต่เด็กนั้น คือเด็กชายหญิงคนใดมีอันเป็นเป็นต้นว่าร้องไห้ในเวลากลางคืนกลางวันมากผิดจากธรรมดาที่เด็กเคยร้องไห้นั้น เขามักทำการรับรองผีแนนผีกำเนิด อันหนึ่งเวลาที่เด็กกำลังผีแนนผีกำเนิดมากระทำโทษนั้น เวลานอนหลับกลางคืนหรือกลางวัน มักสอดุ้งร้องหวีดหวาดเหมือนดังผู้ใหญ่ตกใจ ถ้าเป็นเช่นนี้ผู้ใหญ่ที่เป็นบิดามารดาก็หมายเอาว่าเป็นผีแนนผีกำเนิดมาทำโทษ รีบจัดการรับรองเสียทันที ทำคลอดของไทยโบราณจิตรกรรมจากผนังอุโบสถวัดมหาสมณารามจังหวัดเพชรบุรี ทั้งนี้ตำราข้างต้นยังเล่าถึงวิธีไล่ผีดังกล่าว โดยการทำพิธีปัดเป่าและปฏิบัติดังนี้ การที่รับรองปัดเป่านั้นคือเอาหมากสองคำ ดอกไม้ธูปเทียนใส่พานเล็กๆไปวางไว้ที่นอนข้างศีรษะเด็กแล้วบ่นพึมพำตามภาษา ถ้าเห็นว่าหายปกติแล้วก็ปฏิบัติรักษาผีแนนผีกำเนิดนั้นต่อไป คือเอากระเช้าเล็กๆเป็นหิ้งของผีแขวนไว้ตามข้างศีรษะนอนของเด็กนั้น ต่อเมื่อเด็กนั้นอายุได้สามขวบสี่ขวบจึงเอากระเช้านั้นไปทิ้งลงน้ำเสีย และไม่ต้องปฏิบัติรักษาต่อไปอีก ในคำแอวภาษาลาว มีท่อนที่ว่า แนนบ่เคยนำเกี่ยวแสนจะวอนเทวโลกก็หุ่นแล้วบุญบ่ชูส่งให้แสนจะไกลก็ห่างไกล ซึ่งคำว่าแนนในคำแอวหมายความว่ามูลกำเนิดหรือบุพเพสันนิวาสที่เคยร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อน ผีแนนจึงอาจเป็นผีบิดามารดาจากชาติก่อนของทารกคนนั้นนั่นเอง เหล่านี้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับผีกำเนิดผีแนน ที่สังคมไทยเคยเชื่อและยึดถือกันมา แต่หาหลักฐานลายลักษณ์อักษรกล่าวถึงแทบไม่มีแล้ว ภาพ แม่จ่างหมอตำแยของคนไทยภาคเหนือกำลังทำคลอดให้กับหญิงท้องแก่จิตรกรรมประเพณีชีวิตจากวัดห้วยรินตำบลช่างเครื่องอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่